ชิ้นหนึ่ง
พี่บอกว่ากินได้แต่ต้องอึดนิดนึง
ไม่เอา
ก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเผื่อมันจะได้กบ
บิ๊กเอ็มพี่ฉีกให้ชิ้นหนึ่งไหมฉันไม่ได้มาตัวอ่ะพี่เอ็มลุย โอ้โหไงสบายสบาย
เหมือนปลาช่อนแห้งแต่เคี้ยวกรอบๆเลยนะ
อร่อย
อย่าเพิ่งรีบกลืนเว้ยอย่าเพิ่งรีบกลืน มันได้อยู่เห็นไหมรสชาติเหมือนปลาช่อนแห้งไหม
อร่อยไหม
เหมือนปลาช่อนแห้ง
มาเร็วน้องแล้วน้องแล้ว
เอ็มอย่าอ้วกเอ็มอย่าอ้วก
กินได้รสชาติเหมือนปลาช่อนแห้งจริง
ถ้าไม่บอกคุณก็ไม่รู้หรอก
เหมือนแบบเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เหมือนปลาเหมือนปลาแห้งอ่ะ
คือ อย่าไปนึกถึงตอนที่มันยังเป็นๆอยู่
ถ้าไม่บอกคุณคุณก็นึกว่าเป็นปลาส้มทอด
ขอมีน้ำจิ้มนิดนึงนะ
เออได้
ขอเยอะๆแล้วกัน
น้ำจิ้มก็คือ
นี่ใส่น้ำจิ้มเยอะกว่าปลาแล้ว
ขอเยอะๆแล้วกัน ขอเยอะๆแล้วกัน
มันจะได้ไม่มองไม่เห็นไง
พี่ฮะซดน้ำจิ้มเลยไหมฮะเบนลุย
โอเคหนึ่ง
อร่อยไหมป๋า
จะไม่มอง
เหมือนปลาแห้งไง เหมือนปลาช่อนส้มอ่ะ
ชิมดูให้ว่าจริงๆ ปลาจริงปลา
เป็นไงเป็นไง
แต่เขาหมักค่อนข้างนานเหมือน
เป็นไง
กลิ่น
กันนะออก
เป็นไงลูก
ปลาส้มไงกลิ่น
เปรี้ยวมาก
เป็นไง
ปลาส้มไง
ไปซะแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไอ้นี่ไหมเอาไอ้นี่ไหมถังไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไหมไปไหม ให้ทันนะให้ทันนะ
ก็มีถังให้อ้วกเลย
เหมือนปลาส้มเหมือน
ไม่อ้วกเลย
เหมือนปลาส้มเห็นไหมบอกแล้วเหมือนปลาช่อน
ปลาส้ม ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเลยลูก
ได้
หน่วยลูกน้องผมรออยู่ครับ ลุย ต่อไปจะได้เลิกกลัวตุ๊กแกไง
นี่มึง
กลัวหนักกว่าเดิม
ไอ้ไทยมึงเอากระโถนไปรอขนาดนั้นสิ
เหมือนปลาส้มเหมือนปลาส้มน้อง
เดี๋ยวปืนร้าน
จริงๆเหมือนหมักปลาร้ามันเดียวหน่อย
เหมือนเนื้อปลา
รีบเคี้ยวไปเลย
ดื่มมันเข้าไปดื่มมันเข้าไปลูกดีมากดีมากสุดยอดหันมาโน้ตทางโน้ตมันมีกระโถนอยู่โน้ตมีกระโถนอยู่โน้ต
ทำไม มียืดคอทำไม
แต่
มา
แต่จริงๆแล้วอ่ะเนื้อมันก็แบบมันก็เหมือน
มันเหมือนเนื้อปลานะ
เนื้อปลาอะไรสักอย่างเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอย่าไปนึกถึงภาพตอนที่มัน
เนื้อปลา
ใช่
เป็นกระดุกกระดิกกระดิกอะไรเงี้ย
เขาก็ทานกันคงเหมือนทานกิ้งก่าทานอะไรเงี้ยเนาะโอเคเขาก็ทานกันได้
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อันนั้นเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับบางคนที่ผ่านพ้นไปแล้วอันนี้ง่ายดาย
ครับ
บทลงโทษของเกมที่2นี่ง่ายมาก
แค่เกาะเฉย
อะไรนะเดี๋ยวจิวเขาท้าด้วยนะพี่จิวท้าว่า เอาอะไรมาเลยที่หนูไม่
ตัว
ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตุ๊กแกเล็บจิ้งจก
เอางูมา
ไม่จิ้งจก
งูได้
งูได้
สบาย
สบายไม่กลัว
ไม่เอา
กิ้งก่า
บิ๊กเอ็มกลัวอะไรบ้าง
กิ้งก่าก็ไม่กลัว
แมงป่อง
งูไม่กลัวครับ
แมงป่องก็ไม่กลัว
กลัวตุ๊กแก
ไม่กลัว
กลัวตุ๊กแกกลัวผี
กลัวอะไร
กลัวผี
ได้ข่าวว่ากลัวผี
ผมไม่ใช่คนกลัวผีแต่ว่า
กลัวไหม
อ้าว
เป็นคนเจอผี
นั่นเหรอ
เจอยังไงเจอขนาดไหน
นะเธอยังไงอ่ะ
เขาบอกเขามี sixth sense น่ะ
ล่าสุด ใช่เป็นคนมีสัมผัสครับ
เหรอ
เจอหลายครั้งเงี้ยเหรอ
เจอก็เจอจนชินน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยถามจริง
พี่ไม่เห็นเคยเจอเลยทำไมอ่ะ
จริงๆ
โอ้
อยู่บ้านทุกวันก็ยังเจออยู่
ไม่เจอแบบลืมตาไปก็เห็นเป็นร่างปรากฏนี้เลยเหรอ
บ้านตัวเอง
มันแล้วแต่ที่ครับ แต่ว่าจะมีที่หนึ่งที่แบบเห็นชัดมากที่พม่าครับ อันนี้จะเห็นชัด
โอเค
นานยัง
ประมาณ 4 ปีครับก็
4 ปีที่แล้วไปทำอะไรไปทำงาน
ไปทำงานครับ แล้วก็นอนคนเดียวคนอื่นเขาจะมีผู้จัดการประกบไง
นอนในที่ไหนบังกะโล
โรงแรม 5 ดาวอย่างดีเลย
โอเค
นอนแล้วผมก็นอนคนเดียวว่าไม่มีคนติดตามไงก็นอนไปสักตี 2ก็สังเกตไปตรงปลายเตียงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเป็นโต๊ะทำงาน
โอเค
ก็มีผู้หญิง ผมยาวมากครับยาวถึงตูดเลยครับ ผิวก็เป็นสีดำใส่เสื้อแขนยาวสีดำครับใส่ผ้าถุงสีดำครับ นั่งหันหลัง
ตัวดำนี่หมายถึงว่าผิวคล้ำหรือว่าเป็นสีดำ
เป็นหมึกเลยฮะ ไม่ใช่เงาไม่ใช่อะไรคือเห็นเป็นคนเลยครับเป็นชัดมาก
ไม่คุณหลับแล้วฝันหรือคุณรู้ได้ไงว่าคุณตื่น
ผมตื่นขึ้นมาผมพลิกตัวไงผมพลิกตัว
คุณพลิกตัวตื่นขึ้นมาเห็นเลย
เห็นเลยครับ
มีเสียงอะไรไหม
ไม่มีก็นั่งนิ่งๆนั่งอย่างเงี้ยนั่ง
หันหน้าไปทางคุณหรือทางอื่น
หันไปทางโต๊ะครับ
แล้วคุณทำไง
ผมก็ตกใจตอนแรกผมว่าจะวิ่งออกจากห้องแล้วแต่ว่ากลัวว่ามันจะเป็นเหมือนในหนังไงแบบวิ่งมาแล้วปึ๊บ
หรือไม่ก็วิ่งไปแล้วไปเจอดักอยู่ข้างหน้า
ใช่ก็เลยตัดสินใจแบบคุมโปงนอนแล้วก็ไม่เปิดออกมาเพราะเปิดมาไม่รู้จะมานั่งข้างๆอยู่หรือเปล่าเป็นเหตุการณ์ที่เห็นชัดที่สุดครับคือเป็นเหมือนคน
แล้วมีเปิดออกมาดูอีกทีไหม
มีแบบแง้มๆ
คนเรามันต้องสงสัยอะไปยังวะ
มี
ต้องมีอะไปยังวะ
มีแง้มมานิดนึงยังนั่งอยู่โอเคไม่เป็นไรปิดต่อนอน
ตื่นมาได้ไปสอบถามไหมว่าที่นี่เคยมีอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าที่ใช่ที่นี่มีผีจริงๆ
ง่ายๆ confirm อ๋อที่คุณเจอ
ไอ้เมื่อคืนผมเจอผีใช่
มีผีจริงมีผี
มาถึงเกมที่2
เรื่องผีผ่านไป
บทลงโทษแบบเบาๆฮะ
เย่
เราจะให้ผู้ที่ทายไม่ถูกในเกมนี้ มีสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี
คือ
เราจะให้คุณแปรงฟัน
โอเค
ด้วยกะปิ
แปรงฟันด้วยกะปินะครับ
มันมีประโยชน์ยังไงครับ
มีประโยชน์ครับกลิ่นปากของคุณจะหายไป
แต่
จะเหลือแต่กลิ่นกะปิครับ
แปรงเสร็จเดี๋ยวให้พี่ดูดม
นี่ทำอย่างสวยเลยเห็นไหม
เป็นไง
สวยไหม
นี่นะนี่นะนี่นะดูนะดูนะนี่นะ
ป่ายิงชุบ
ชนะ
เดี๋ยวผมแปรงให้ดีกว่าแปรงเองลำบาก เดี๋ยวเมื่อยนี่นะครับวิธีการแปรงฟันยิ้มยิ้มแปรงเข้าไปนะครับแปรงแบบนี้ นี่อ้าปากอ้าปากจะได้เข้า นี่เป็นไงฮะเข้าถึงข้างในเลยนะครับผม
ไอ้แปรงฟันไม่ได้นะไอ้กลิ่นที่ออกมาเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เป็นทีวีที่เป็นสีมิติมากเลยเนี่ย
มีกลิ่น
มีกลิ่นด้วย
นี่นะครับผมบางคนบอกว่าแปรงแต่ฟันอาจจะสะอาดแต่ฟันนี่เราเปลี่ยนที่ปั่น
เค็มไหม
เดี๋ยวไม่ต้องมาหรอกตอนนี้พวกผมก็ได้กินพอแล้วไปลูกพอแล้ว
มะม่วงก็จิ้มไปเลยนะ
ไปกดชักโครก
เปลี่ยนจากแปรงสีฟันเป็นมะม่วงแทนนะ กัดกินไปเรื่อยเลย
โอ้โห
โอเค
มันออกทั้งกลิ่นเนี่ยแล้วไงแล้วเดี๋ยวเราไปแปรงฟันจริงเหรอ
อย่าใช้คำว่าเราสิพี่อาจจะเป็นพี่คนเดียว พร้อมนะ โต๊ะข้างๆมีสุภาพบุรุษอยู่3คนด้วยกัน
หัวเขียวหรือเป็นแมงวันนะฮะแมงวัน
เป็นคนธรรมดาครับเป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา แต่คนธรรมดาคนนี้เป็นนักมายากล
พี่วิเคราะห์ก่อนเลยจากรูปลักษณ์คนแรก พี่เบอร์หนึ่ง ไม่บ่งชี้ว่าประกอบอาชีพอะไรใดๆ น้ำหน้าอย่างเบอร์หนึ่งควรจะไปขับแท็กซี่มากกว่า
ไม่น่าจะมีทักษะมายากล
ครับเบอร์สองลักษณะของคุณเบอร์สองน่าจะเป็นพวก นักวิชาการออกทางแพทย์ออกทางวิศวกร ผมดูจากลักษณะนะหน้าเบอร์สองนะถ้าบอกว่าเป็นนักมายากลรูปลักษณ์ตรงนี้ดูน่าจะเป็นพี่หัวเขียวมากที่สุด หน้าตาเหมือนพวก18มงกุฎดูลักษณะอันน่าจะหลอกลวงคนอื่นได้พูดไปแล้วเรื่อยเปื่อยป้าเนี่ยปั๊บเล่นมายากลผมวิเคราะห์แค่นี้
ตามด้วยน้องบอลน้องรัก
ผมมองนะ ดูแล้วจาก การที่เป็นนักมายากลเนี่ยคุณจะต้องนิ่ง เบอร์หนึ่งเนี่ยดูแล้วไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ดูไม่น่าหลอกลวงใครได้
ไม่น่า
อย่างมากก็เป็นพวกป้ายยาและปลดทรัพย์
พี่ครับอันนั้นต้องติดคุกแล้วครับไม่ได้ออกมาอยู่ในนี้แล้วครับ
เบอร์สามเนี่ย ดูแล้วหน่วยก้านไม่น่าเป็นพวกเชื่อเรื่องพวกมายากลพวกลี้ลับ
เฮ้ยมายากลไม่ลี้ลับวิทยาศาสตร์
มันมีหลากหลายวิชาชีพในการเล่นกล
ครับ
มันมีการเปลี่ยนหน้าเอยเสกของเอยในการ
มีหลายอย่างแล้วแต่อยู่สายไหน
เบอร์สองเนี่ยผมดูแล้วนะ เขาน่าจะชอบอะไรเรื่องความแบบไสยศาสตร์เรื่องวิทยาศาสตร์รวมกัน
ตั้งแต่เทปเมื่อกี้นี่เป๋ไปเยอะ
รอบนี้นะผมบอกเลยว่า ผมจะถูกให้ดู ผมจะถูกให้ดูและผมอยากให้ทุกคนตามผมมานะฮะ
แล้วแต่น้องบอล
จะเอาอีกแล้ว
บอลเก่งจริง
เอาอีกแล้ว
อะไรก็ได้ที่เป็นตุ๊กแก ผมไม่กลัว
พี่กิ๊กเบอร์อะไร
เบอร์สามไง
พี่บอลเบอร์อะไร
เบอร์สองไง
เบอร์สองแล้วไม่ต้องย้ายวางยาว
โอ
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่บิ๊กเอ็ม
เบอร์3อะครับ
ทำไม
ดูเป็นนักมายากล
ดีมากบิ๊กเอ็มพี่จับมือด้วยดีมากไอ้น้อง
จะตบโต๊ะทำไมตบหัวเสร็จ
มันต้องดูรุนแรงมันต้องดูรุนแรง
ตกลงพี่เอ็มเลือกเบอร์อะไรครับ
เชื่อป๋ากันเบอร์3
เบอร์3ครับ
ดีมากไอ้น้อง thank you
น้องจิว วิเคราะห์มา
เบอร์3นี่จิวรู้สึกเหมือนเขาโดนจับมาฉีดสเปรย์สีผมยังไง
เขาไม่ได้ทรงอย่างนี้อยู่แล้วแต่ดูรูปลักษณ์เขาดิดูรูปลักษณ์เขาใช่ไหมล่ะ
ดูเหมือน ค่ะส่วนเบอร์2ก็จะดูพี่เขามีความเก๋า
นี่
มีความเก๋า
นั่น
ปลาเก๋าลาพริก
เมื่อกี้ก็เลือกเบอร์2จำได้
ปวดหัวเลยตอนนี้ แล้วก็ส่วนพี่เบอร์1ก็
ทำไม
ดูน่าจะเหมือนพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ย
เอาเบอร์อะไรจ๊ะ
จิวว่า เบอร์1ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครเลือก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกว่า
มันอาจจะ
ดูไม่น่าใช่
ตกลงจิวเลือกหมายเลข
หมายเลข1ค่ะ
ไปมีโอกาสเปลี่ยนครับใจเย็นๆนี่เพิ่งรอบที่หนึ่ง น้องเบนซ์ ปุณยาพร
ค่ะ ก็ดูเบอร์หนึ่งเขาเป็นคนแบบนิ่ง ๆ นะ
ว่าถือ
แล้วก็แบบน่าจะเป็นเหมือนพนักงานคอมพิวเตอร์อะ
แบบ
เป็นนักโปรแกรมเมอร์อารมณ์ประมาณนั้น
โปรแกรมเมอร์เลยเหรอ
เบอร์สองนี้น่าจะไอ้นี่มากกว่าน่าจะเป็นพ่อค้าขายเสื้อ
ขายอะไรนะ
ขายเสื้อ
ทำไม
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าสายตาแบบว่าแบบ
ดูยังไงขายเสื้อ
น่าจะเป็นคนที่แบบว่า ทักทายคนอื่นน่ะ
จากรอบที่แล้ว
มายากล
สติฟันเฟือนเหมือนกัน
พูดเก่งเงี้ยเหรอพูดเก่งเงี้ย
น่าจะเป็นพูดเก่งขายของเก่งอะไรเงี้ยแต่นกหัวเขียวนั่นน่าจะมายากล
นกหัวเขียว นี่แกรู้จักเขาเหรอเนี่ยเขานกหัวเขียวแกรู้จักเขาเหรอ
เดี๋ยวเขาเสกอะไรเข้าท้องพี่ช่วยไม่ได้เว้ย
ตายแล้วตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตกลงเบนคิดว่า
หนูเลือกเลยแล้วกันเบอร์3ค่ะ
เบอร์3ครับไป ตอนนี้ผู้ร่วมแข่งขันของเรานะครับเลือกเต็มจำนวนครับแปลว่ามีคนถูกไปแล้วแน่ๆ
กิ๊กบิ๊กเอ็มเบน
กิ๊กบิ๊กเอ็มเบนและป้าเดียวๆก็มีบอลกับจิว ข้อมูลต่อไปน่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ทำไมวะ
คนคนนี้ เคยเกือบตายมาแล้ว อ้าวผมบอกเลยตอนนั้นเขาอายุประมาณ7 ขวบเป็นโรคทาลัสซีเมีย เกี่ยวกับเลือด
เลือด
เกี่ยวกับเลือดอ้าวน้องเบนก่อนมั้ง
เบนหรอเบนก็ยังปักใจกับพี่เนี่ยพี่เบอร์3อ่ะ
พี่เบอร์3นะครับตอนเด็กๆเคยเกือบตายมาแล้ว
เนาะ
อันนั้นไปน้องเขาทำไมล่ะนิ่งๆไว้ไม่ต้องไปยักน้องไปยักหน้า นี่มีน้องด้วยน้องจิว
ครับ สติสตังค์ไม่อยู่กับตัว
เฮ้ยอันนี้ไม่มีตุ๊กแกแล้ว
ก็ ถ้าลูกเกี่ยวกับเลือดมันก็น่าจะเกี่ยวกับผิวพรรณด้วยไหมอ่ะ ว่าอยากเปลี่ยนใจเลย
อยากเปลี่ยนนะจิวตอนนี้อยู่คนเดียวที่หมายเลข1นะครับ
ทาลัสซีเมียนี่แบบว่าที่ตัวเป็นซีดๆ
แล้วจิว
ตาขอบตาดำๆเลยนะ
แล้วจิวมองไปที่หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข3อ่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะดูจะมีแนวโน้มนะ แต่หมายเลข2ก็อยากเลือกอ่ะ
อ้าวเฮ้ยเอาสักอันดิ อันนี้เป็นข้อที่2
เอาหมายเลข2ดีกว่าเอาหมายเลข
เปลี่ยนไปเป็นหมายเลข2ครับของแก้วจิว
เบอร์3ทาลัสซีเมียอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้น
เขาหายแล้ว
บิ๊กเอ็ม
เขาหายแล้วไง
ผมรู้จักคนที่เป็นทาลัสซีเมียนะ
อยู่มาเลเซีย
ผิวจะซีด
ซีดๆเหลืองๆนะเพราะว่าโรคทางเรื่องโรคทางเลือดอ่ะ
แต่ว่าเขาเป็นมานานแล้วนี่ไงฮะ ตอนนี้ก็อาจจะหายแล้วไงก็ยังเบอร์3อ่ะ
คุณบอล ยังยืนยันไหมครับ
ผมยังยืนยันว่าเป็นเบอร์2เหมือนเดิมและผมจะพาให้น้องจิวไม่โดนกะปิใส่ปากครับ
โอ้โห
แต่โดนแปรงครับ
ชัดเจน
ไม่โดนกะปิใส่ปากเขาใส่ที่แฟนก่อน
เรื่องยัง
เลือกแล้วหนูเลือกแล้วเบอร์
มั่นใจอีกแล้ว
เบอร์สองเนี่ยรองเท้าเนี่ยส่วนมากพวกมายากลจะใส่รองเท้าประเภทนี้
ประเภทไหน
รองเท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าหนังแบบ
มันก็เหมือน
เพื่ออะไรซ่อนเต่าไว้ในรองเท้า
ใช่เขาจะเสกเต่าจากรองเท้า
สบาย
โอ้ยมายากลอะไร
ก็ไม่ได้คนเสกเต่าทำไมล่ะ
เขาซ่อนไว้ในจักรแล้ไอ้บ้า
นั่นแหละดูจากการแต่งตัวดูจากลุค
ดูจากลุกนะยังยืนยันที่หมายเลข2พี่กิ๊กครับ
พี่เอ๋บอกว่างี้ตอนแรกนะถ้าดูโดยลุคแรกเนี่ยนะใน3คนนี้ดูโดยผิวเผินเพิ่บอกลุคแรกครั้งแรกเพิ่เบอร์หนึ่งไม่น่าใช่นักมายากลน่าจะทำงานออฟฟิศหรือไม่ก็เป็น messenger หรือทำงานทางด้าน transportation ทั่วไปหรือทำงานด้านโลจิสติก
ไม่น่าให้อยู่สุดท้ายเลยยาวโอ้โห
คุณเบอร์สองน่าจะเป็นพวกหมอฟันทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของนักวิชาการหรือพวกเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์หรือทำบัญชี
นี่
ส่วนพี่เบอร์สามน่าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงเรื่องของอะไรที่การควบคุมคนดูเวลาพบนักมายากลคุณอย่าลืมอยู่บนเวที
ต้องหลอกทั้งเวทีหลอกทั้งฮอ
อยู่บนเวทีปุ๊บเขาต้องดึงความสนใจปุ๊บผายมือไปปุ๊บอีกน้อยมาปั๊บทางแต่พอบอกว่าเคยเกือบตายมาแล้วเป็นโรคทาลัสซีเมีย
ปั๊บ
พี่บอกว่าพี่เบอร์สามไม่น่าเป็นทาลัสซีเมียน่าจะเป็นอหิวาตกโรคมากกว่า
กินอาหารที่แมงวัน
ที่มีแมงวัน
กินอาหารที่แมงวัน
กินของบูดเน่าหรืออะไรใดๆลักษณะไม่น่าเป็นคนเป็นทาลัสซีเมียพี่ว่าคนที่ดูแล้ว
น่ามองเรื่องการป่วยเป็นคน
คือเขาอาจจะเคยเกือบตายมาแล้ว
ครับผม
เพราะนั้นคนที่เคยเกือบตายมาแล้วผ่านจากการเป็นทาลัสซีเมียพี่ว่าเขาต้องดูแลสุขภาพร่างกายพี่ว่าเขาต้องเนียบ
เอาเว้ย
พี่ว่าคนที่ดูเนียบที่สุดพี่ว่าเป็นเบอร์สองผมว่าผมเบอร์สองเฮ้ยเฮ้ยย้ายเก้า
โอ้ยถ้ารวมกันหมดพี่หนูก็โดนเลย
ข้อมูลสุดท้ายครับสุภาพสตรีชุดดำคนนั้น
คนไหน
คือภรรยาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าส่งตาหวานไปที่3คนนั้นนิ่งๆไว้
เดี๋ยวพี่วิเคราะห์ก่อนนะกัน
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวให้พี่ตัดพี่ยังไม่เลือกนะ
ยังไม่เลือกยังไม่เลือก
เบอร์หนึ่งผมตัดอยู่แล้วตัดตั้งแต่เป็นนักมายากลแล้วผมว่าถ้าจีบนะกุ้งกิ่งนะต้องเบอร์สอง
ใช่
นี่
นิ่มนวลใช่ไหม
อ่ะยิ้มมา
เบอร์สอง
ไอ้ผมว่า
พี่บอล
ผมยังควรยืนยัน
ยังคงตามพี่กิ๊กไหม
อันนี้ผมไม่ได้ตามผมวางก่อน
คุณนำ
ผมมั่นใจมากว่าเบอร์สอง
เจียวเจียว
เจียวก่อนนะเจียว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ไม่คิดอะไรแล้วนี่
ไม่คิดอะไร
ไม่คิดอะไรเลย
เบอร์สองเนี่ยแหละ
เบอร์สองเหมือนกัน
ค่ะผม
คุณผู้ร้ายครับคุณดูสิใครเป็นใครครับ
ดูจากหน้าแฟนเขาแล้วเนี่ย น่าจะเบอร์สองนะ
นี่ คือดูแล้วน่าจะแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมดูเขาเหมาะสมกันใช่ไหมคนเรามันคู่กันเนี่ยดู คนเรามันคู่กันนะ
ดูทรงแล้วไปด้วยกันได้
น่าจะไปด้วยกันได้
ดูน่าจะเป็นสามีภรรยา
ผมอยากจะบอกว่าเพราะว่าพี่เบอร์นี่นะพี่ผู้หญิงคนนี้นะทำไมผมตัดเบอร์3ทิ้งเพราะว่าดูเบอร์3เนี่ยเขาดูแบบว่า คือแบบใส่ต้มหูแบบดูทำผมทำอะไรใดๆอย่างงี้เมียเขาเรียบร้อย
เมียไม่ใช่สายนั้น
เมียเขาไม่สายนี้
ถ้าเมียหัวชมพูผัวหัวเขียว
ไม่ถ้าผัวเขาเป็นลักษณะนี้เมียเขาต้องแบบว่าประมาณนุ่งยีนเขาเป็นคนเรียบร้อยดูบุคลิกไม่น่าเข้ากับพี่เบอร์3ได้
เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ
เบอร์หนึ่งไม่เบอร์หนึ่งไม่ได้เป็นนักมายากล
อ้าวบิ๊กเอ็ม
ย้ายเป็นเบอร์สองแล้วกัน
ย้าย คนสุดท้ายที่ยังไม่อยู่กับใครครับคือคุณเบนซ์ ปุณยาพร
เอาเบอร์2ค่ะ
เหตุผล
ไปคนเดียว
เหตุผลไม่มีเหตุผลตามป๋า
ตามป๋า คืออย่างน้อยถ้าโดนด้วยกันหมด
โดนด้วยกันหมด
โดนหมดถ้ามันใช่ขึ้นมาถ้ามันจริงขึ้นมามันโดน
ใช่
มีใครจะเปลี่ยนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนครับ
มาดูการเฉลยครับ
เฮ้ยเฉลยกับเบอร์สองเลยเฉลยเบอร์สองเลย รู้กันเลย
ดูสิฟันแบบเนี้ยกะปิอยู่ในปากจะเป็นยังไง
คุณเบอร์สองครับ
อันแน่
คุณเป็นนักมายากลคุณเคยป่วยเกือบตายตอนอายุ7 ขวบและคุณเป็นสามีของสุภาพสตรีคนนั้น จริงหรือสับขาหลอก ตอบ